สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า กล้าที่จะถูกเกลียดสอง ถ้าใครยังไม่เคยอ่านกล้าที่จะถูกเกลียดเล่มหนึ่งนะคะ สำหรับคอนเซปต์หลักๆของหนังสือซีรีส์กล้าที่จะถูกเกลียดอะค่ะ เขาจะเน้นไปถึงการใช้ชีวิตที่เรากล้าที่จะมีความสุขกล้าที่จะใช้ชีวิต โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นห่วงความรู้สึกคนอื่นหรือแคร์ความรู้สึกคนอื่น เพราะว่า ความจริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้สึกของตัวเราเองนะคะ สำหรับการเล่าเรื่องในสไตล์กล้าที่จะถูกเกลียดอะค่ะ คือเขาจะเล่าเรื่องเป็นสไตล์ที่เป็นเหมือนบทสนทนาของอาจารย์และลูกศิษย์ค่ะ ก็คือเขาจะเล่าแบบเนี้ยไปทั้งเล่มทั้งเล่มเลย โดยที่การเล่าของเขาก็จะแทรกข้อคิดในการใช้ชีวิตในการที่จะกล้าใช้ชีวิตแบบมีความสุข สำหรับในกล้ากล้าที่จะถูกเกลียด เล่มสองนี้นะคะ เขาก็ยังใช้สไตล์การเล่าเรื่องแบบเดิมเนาะ ก็คือเป็นบทสนทนาระหว่างอาจารย์และ ลูกศิษย์นะคะ เขาจะเล่าแบบละครเป็นคำพูดตอบโต้ไปมาค่ะ สำหรับในกล้าที่จะถูกเกลียดสองนะคะ เขาจะมีด้วยกันห้าบทด้วยกันเนาะ เดี๋ยวมิ้นจะมาสรุปให้ฟังทีละบทนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับบทแรกนะคะ คือคนอื่นเลวร้ายเราช่างน่าสงสาร สำหรับประเด็นหลักของบทนี้นะคะ คืออาจารย์ที่สอนในเล่มอะค่ะ เขาอยากให้ลูกศิษย์ พึ่งพาตัวเองได้ เพราะว่าแอดเลอร์หรือว่านักจิตวิทยาที่อาจารย์เขานำมาอ้างอิงในหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดนะคะแอดเลอร์เนี่ยเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้พลังอำนาจเลยค่ะ แล้วเราเนี่ยก็อยากจะหลุดพ้นจากสภาพนี้ที่จะต้องพึ่งพาตัว พึ่งพาคนอื่นตลอดเวลานะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมนุษย์จะต้องการอิสรภาพนะคะ จากการที่จะต้อง พึ่งพาคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ การที่ผู้ใหญ่สอนเด็กหรือว่าพ่อแม่สอนลูกอะค่ะ ให้เด็กพึ่งพาตัวเองได้เนี่ย มันไม่ใช่การก้าวก่ายเด็กนะคะ แต่ว่ามันเป็นการช่วยเหลือให้เด็กมี มีศักยภาพตรงนี้ในการที่จะพึ่งพาตัวเองได้เวลาที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะบทที่สองนะคะ ทำไมจึงไม่ควรใช้วิธีให้รางวัลและลงโทษ แอดเลอร์เนี่ยมองว่ากฎต้องมาจากกระบวนกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตยค่ะ ไม่ใช่เผด็จการนะคะ อย่างในกรณีของห้องเรียนเนี่ยก็ควรเป็นประชาธิปไตยเช่นกัน หมายความว่าอำนาจเนี่ยจะอยู่ในมือของเด็กทุกคนเนาะ มันจะไม่ได้กระจุกอยู่ที่ครูคนเดียวอะค่ะ ถ้าเกิดว่าครูหลงตัวใช้อำนาจเมื่อไหร่เนี่ย มันก็เหมือนครูเป็นผู้นำเผด็จการ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่คุณครูเนี่ย ใช้คือการชมและการว่าเด็กค่ะ แล้วทำไมแอดเลอร์ถึงไม่อยากให้ใช้วิธีให้รางวัลและลงโทษ เพราะว่าการดุด่าหรือว่าการลงโทษอะค่ะ มันใช้สอนไม่ได้ผลจริงๆ เพราะว่าถ้าได้ผลจริงเนี่ย มันก็คงไม่ต้องมีการใช้ซ้ำๆดุด่าว่าแล้วว่าอีกนะคะ สรุปก็คือการดุด่าว่ากล่าวเนี่ยมันเป็นการทำลายความเคารพซึ่งกันและกันค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง ฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดของการสื่อสารเนี่ยคือการทำให้เกิดความเห็นพ้องต้องกันระหว่างสองฝ่ายนะคะ ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาและการลงทุนลงแรงไปกับมันอย่างมากเนาะ เพราะว่าที่สุดแล้วค่ะ ถ้าคนเราเบื่อที่จะพูดคุยเนี่ย มันก็จะลงเอยด้วยการใช้ความรุนแรงเหมือนที่เราเห็นในข่าวอย่างทุกวันนี้นะคะ ว่าถ้าไม่พอใจอะไรกันนิดเดียวก็คือจะลงมือ เตะต่อยฆ่าแกงกันเลยทีเดียวเนาะ หลายครั้งเนี่ยค่ะ ผู้ใหญ่เนี่ยมักจะจ้ำจี้จ้ำไชเด็กเพราะว่าอยากควบคุมให้เด็กอยู่ภายใต้อำนาจของตัวเองนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยไม่อยากให้เด็กพึ่งพาตัวเองได้นะคะ เหมือนเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเด็กไปทำอะไรผิดขึ้นมาเนี่ย คนที่จะต้องรับผิดชอบก็คือเขานั่นเอง คือท้ายที่สุดแล้วคือเขาก็ห่วงตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ควรให้อิสระแล้วก็ปล่อยให้เด็กได้คิดและตัดสินใจเองนะคะ เราควรทำหน้าที่สนับสนุนเด็กๆเฝ้าดูในระยะห่างๆนะคะ ทำให้เด็กๆว่าทำให้เด็กๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสามารถพึ่งพาตัวเองได้ชีวิตเขาเขาเลือกได้เนาะ บทต่อไปนะคะ บทที่สามจากการแข่งขันไปสู่การร่วมมือนะคะ ในขณะที่การดุด่าไม่ควรถูกนำมาใช้เนี่ยคำชมก็ไม่ควรถูกนำมาใช้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป้าหมายของการที่เราชมผู้อื่นเนี่ยก็คือเพื่อควบคุมคนอื่นนั่นเอง เมื่อมีคนที่ชอบการชื่นชมมาอยู่รวมกันนะคะ สังคมจะเกิดการแข่งขันตามมา เราจะมองคนอื่นเป็นศัตรูโดยทันทีนะคะ ว่าคนนี้ทำดีจัง อุ๊ย คนนั้นทำดีกว่าอีกเนาะ เราจะชื่นชมคนนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วิธีการชมและการด่าเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ห่างจากความเป็นประชาธิปไตยมากเนาะ เพราะว่าประชาธิปไตยเนี่ยค่ะ คือสังคมที่ขับเคลื่อนบนพื้นฐานของการร่วมมือนะคะ ไม่ใช่การแข่งขัน และมนุษย์ทุกคนเนี่ยล้วนมีความรู้สึกต่ำต้อยในช่วงที่ยังเป็นเด็กนะคะ เด็กเนี่ย คือเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กแต่เขาก็ต้องการได้รับการปฏิบัติที่เขาเป็นเหมือนมนุษย์คนหนึ่งอะค่ะ ไม่ใช่ปฏิบัติแค่เขาเป็นเหมือนเด็กและเขาไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ความอ่อนแอที่เรามีเนี่ยมันก็มีข้อดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นแรงผลักดันให้เราสามารถประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆได้เนาะ นอกจากนี้เนี่ยเพราะว่าเราอ่อนแอเนี่ย มนุษย์นะคะจึงสร้างสังคมขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตอยู่บนความสัมพันธ์แบบร่วมมือกันนะคะ มนุษย์ไม่สามารถมีชีวิตอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้นะคะ ทุกอาชีพทุกคนต้องใช้การพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ นั่นเป็นสาเหตุที่ ตามชื่อบทก็คือจากการแข่งขันไปสู่การร่วมมือเนาะเราจะหยุดจากการแข่งขันไปสู่การร่วมมือซึ่งกันและกันค่ะ บทที่สี่ค่ะจงให้แล้วท่านจะได้รับ ในบทนี้นะคะไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องรวยหรือว่ามีเงินเยอะๆในการให้นะคะแต่ว่าสิ่งที่แอดเลอร์หรือว่าผู้เขียนต้องการสื่อในบทนี้เนี่ยคือการให้ความเคารพและ การให้ความเชื่อถือซึ่งกันและกันซึ่งกันและกันค่ะเช่นนะคะธนาคารเชื่อว่าเราเนี่ยจะจ่ายหนี้ได้เมื่อดูจากทรัพย์สินของเราเขาเชื่อในสิ่งที่เรามีนะคะเขาไม่ได้เชื่อที่ตัวเราส่วนความเชื่อใจเนี่ยคือการเชื่ออย่างไร้เงื่อนไขค่ะคือการเชื่อที่ตัวตน ของเราจริงๆเนี่ยว่าเราจะจ่ายหนี้คืนนะคะความเชื่อใจเนี่ยมันเป็นการเชื่อตัวเองที่เชื่อคนอื่นด้วยนะคะเพราะถ้า ไม่มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเราเองเนี่ยเราก็ ย่อมอยากได้หลักประกันเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะเชื่อใจคนอื่นได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อใจตัวเองค่ะ จงให้และท่านจะได้รับในที่นี้เนี่ยก็คือเราต้องให้ความเชื่อใจและความเชื่อใจนั้นน่ะเราจะได้กลับมานะคะ และอีกอย่างที่เราจะต้องให้ก็คือความเคารพในอีกฝ่ายค่ะเช่นความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนนะคะคือครูเนี่ยต้องให้ความเคารพ นักเรียนด้วยถึงแม้ว่านักเรียนจะเป็นนักเรียนนะคะแต่ว่านักเรียนก็เป็นมนุษย์ คนหนึ่งเนาะครูเนี่ยให้ความเคารพแล้วเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยค่ะก็จะให้ความเคารพครูเองมันก็จะเป็นการให้ที่กลับกันไปกลับกันมาแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ และบทที่ห้าบทสุดท้ายนะคะเลือกชีวิตที่มีความรักแอดเลอร์เนี่ยค่ะเขายืนยันว่าเราเนี่ยสามารถรักใครก็ได้นะคะ ถ้าเราเลือกจะทำอย่างนั้นเนี่ยเวลาที่ คนเรารักกันนะคะก็มักจะคิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยคือเนื้อคู่เราแน่ๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงการตัดสินใจว่าจะเชื่อว่าเป็นพรหมลิขิตเท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วการรักใครสักคนเนี่ยมันคือการตัดสินใจการตกลงใจและการให้คำสัญญา เพราะว่าโชคชะตาเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ด้วยมือของเราเองนะคะความรักเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เรื่องดีๆเนาะเพราะว่ามันมีความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงรออยู่ด้วยนะคะ บางคนบอกว่า รักดอกไม้แต่ก็ลืมรดน้ำไม่เปลี่ยนกระถางนะคะไม่ใส่ใจดูแลมันดอกไม้มันก็จะเหี่ยวเฉาตายไปเนาะคนประเภทเนี้ยค่ะแอดเลอร์บอกว่าไม่ได้รักดอกไม้จริงๆหรอก เขาแค่ชอบมองดอกไม้เฉยๆเพราะว่าการรักอะไรสักอย่างหรือใครสักคนเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบต่อภาระที่ตามมาด้วยไม่ใช่แค่หวังดอกผลของมันนะคะ การรักคนอื่นเท่านั้นเนี่ยจะช่วยให้เราหลุดพ้นจากไลฟ์สไตล์ของเด็กได้ค่ะเราจะกลายเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้แล้วก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนประธานชีวิตจากตัวเราเป็นพวกเรา ซึ่งมันไม่ได้จำกัดแค่ความรักแบบคู่ครองเสมอไปนะคะ มันก็จะทำให้เราระลึกว่าแค่เรามีตัวตนอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยคนอื่นแล้วเนาะ คนเราเนี่ยค่ะพบกันเพื่อลาจากนะคะ ดังนั้นเมื่อเราได้เจอใครสักคน เราต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้ดีเนาะ เพื่อนำไปสู่การลาจากที่ดีที่สุดค่ะ เราจึงจะได้รู้สึกว่าดีใจที่ได้รู้สึกดีใจที่ได้เจอและได้รู้จักคนนี้ ดังนั้นนะคะ จงรักคนอื่น จงพึ่งพาตัวเอง และจงเลือกวิถีชีวิตของตัวเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับกล้าที่จะถูกเกลียดสองนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือค่อนข้างที่จะออกแนวปรัชญาอ่านแล้วจะต้องใช้การคิดวิเคราะห์เยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าเราอ่านแล้วเราอาจจะต้องตีความแล้วนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราอะค่ะ เป็นการใช้ชีวิตที่ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเหมือนตามความรู้สึกของใครอะ แต่ตามความรู้สึกของเราเอง แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีประโยชน์ต่อโลกและต่อผู้อื่นด้วยค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย